สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่อ้อยก็ลงมาเชลฟี่ค่ะ เป็นวันที่ 23 ของเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ พี่อ้อยก็รอลูกค้าอยู่นะคะ จะมาวันนี้ก็หลายคน พี่อ้อยก็แต่งตัวรออยู่นะคะ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกพรำๆนิดๆค่ะนะคะ อากาศวันนี้ ฝนพรำๆนิดๆค่ะ ตกแล้วด้วยค่ะนะคะ ตกนิดๆค่ะ ไม่มาก แต่ก็โอเคนะคะ ไม่ตกหนักค่ะ อากาศเหมือนจะคลึ้มหนาวอยู่ด้วยนะคะ มีความหนาวปนอยู่ด้วยนะ วันนี้อากาศเป็นแบบนี้จิตใจแล้วก็ห่อเหี่ยวบ้างแต่ไม่ต้องห่อเหี่ยวค่ะ ถ้าหากเราทำใจให้สดชื่นในทุกวันนะคะ มันก็จะสดชื่นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนัก หรือจะเป็นท้องฟ้าที่แดดเจิดจ้า เราก็ยินดีกับมันนะคะเพราะว่าเราอยู่ในโลกใบใหญ่นี้นะ ต้องยอมรับกับอากาศ ท้องฟ้าอากาศ บางที่บางพื้นที่ทางใต้ก็ฝนตกหนักนะคะ อย่างบ้านเรามืดครึ้มแบบนี้ของเขาก็จะตกหนักค่ะ พี่อ้อยเคยไปอยู่ที่พัทลุงนะคะ หน้าหนาวนะคะ กรุงเทพนี่เขาหนาวมากเลย ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หนาวมาก แต่รู้ไหมทางใต้อะเอาตั้งแต่ชุมพรลงไปจนไปถึงนู่นน่ะนราธิวาสฝนตกหนักค่ะ ในปี 2543 ปลายปีนะคะ ปลายปีน้ำท่วมหาดใหญ่นะคะ ปีนั้นน่ะ พี่อ้อยไม่เคยนึกเลยว่ามันจะท่วมใหญ่ขนาดนี้ในชีวิต พี่อ้อยไม่เคยเห็น พี่อ้อยนั่งรถจากแม่ขรีนะคะ จังหวัดพัทลุงนะ เข้าหาดใหญ่ ในวันที่ 18-19 เนี่ยนะ ไม่มีฝนเลยนะคะ ไม่มีฝนเลยค่ะ อากาศแดดจ้าเลย มาถึงวันที่ 21 22 ฝนตกหนักทั้ง2วันแล้วน้ำก็ท่วมมาก น้ำนี่ไหลมาจากมาเลเซียนะคะ ไหลลงมาท่วมหาดใหญ่นะคะ ตอนนั้นพี่อ้อยยังอยู่ที่ แม่ขรี พี่อ้อยตกใจมากเลยอะนะ บ้านที่อยู่ริมถนนที่สวยๆนะคะ ที่มองเห็นนะโอ้ยบ้านหลังนี้สวยจังเลย พี่อ้อยนะขับรถไปต้มไข่ต้มไปนะคะ แล้วก็มีข้าวกับไข่ต้มแล้วก็เกลือนะคะ ไปแจกชาวบ้านนะขับรถผ่านไปแถวแถว รัตภูมินะคะ โอ้โห ฝนตกหนักมากแล้วก็น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมมากค่ะ แถวนาสีทองที่ไปจ่ายอาหารให้นาสีทองก็ท่วมมากเลยค่ะ แถวรัตภูมิ แถวอะไรเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ที่ตรงเป็นลุ่มๆอะค่ะ เราไปช่วยเขานะคะ โอ้โห สุดยอดเลย พี่อ้อยเป็นผู้นำเลยค่ะ ผู้นำชุมชนทั้งที่อยู่ที่จังหวัดอื่นนะคะพี่อยู่ภาคกลาง พี่เกณฑ์พวกเพื่อนบ้านนะคะมาให้ช่วยกันเขางงเลยเขางงว่าเอ้ยทำไมเราถึง นำชุมชนได้ถึงขนาดนี้ ไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะความเมตตาเนี่ยค่ะสงสารเขา บ้านเนี่ยนะถูกน้ำพัดทะลุบ้านเลยค่ะทะลุลงไปเลยค่ะน้ำนี่ไหลฝ่าใต้ถุนบ้านของเขาเหล่านั้นไปโออนาถมากเลยมันน่าสงสารน่ะนะคะแถวแถวอะไรอะปากพยูนนะคะอู้ท่วมมากอะนะคะบางแก้วท่วม โอเคนะวันนี้พี่อ้อยก็รอลูกค้ามาเล่าให้ฟังสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรก็ไม่แน่นอนทั้งสิ้นนะคะต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมันนะคะชีวิตของคนเรามันก็มีอย่างนี้ค่ะ เมื่อเช้าฝนตกตอนบ่ายแดดออกเนี่ยค่ะมันก็ไม่แน่ค่ะทุกอย่างค่ะคนเรารวยได้แค่ข้ามวันก็มีเยอะแยะนะคะวันนี้อู้ร้องไห้ไม่มีจะกินไปซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งกลับถูกคนเราอ่ะดวงคนมันไม่แน่นอนค่ะนะคะไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าไปยึดติดอะไรค่ะทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันก็พอแล้วค่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆนะคะที่เขาเคยมาดูดวงแล้วนะเขาอยากมาดูอีกนะคะไม่ใช่ว่าดูแล้วมันจะดีนะหมายความว่าดูแล้วเป็นแนวทางในความคิดที่ว่าเราอย่าท้อแท้กับมันถ้าชีวิตของเรามันถึงขีดสุดแล้วเนี่ยนะเราไม่มีหนทางแล้วแม่หมอคนนี้จะชี้แนะแนวทางให้นะคะคนเรามันค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ว่าจะทำอะไรแล้วต้องให้ได้ดังใจผลีผลามอยากรวยวันนั้นเรารวยเหลือเกินแต่วันนี้ทำไมกลับจน เทวดาเขาไม่ได้ให้มาทุกวันหรอกค่ะนะคะเศรษฐีเนี่ยนะยังตกเป็นยาจกได้คนที่เป็นยาจกทะลึ่งขึ้นมาเป็นเศรษฐีได้ คนเราคือมันไม่แน่นอนนะกับชีวิตของคนเรานะคะทำดีสิ่งดีก็ตอบย้อนทำไม่ดีสิ่งไม่ดีก็ตอบย้อนเช่นเดียวกัน อย่าลืมคุณพ่อแม่คุณบิดามารดานะคะผู้ที่ให้กำเนิดเกิดมาไม่ใช่จะไปโทษเขาว่าทำไมทำให้หนูจนจังเลย <laughs> ก็เธออยากเกิดมาในท้องฉันเนี่ยเธอล่องละลอยมานะ ไม่ใช่ฉันไปเชิญมานะ มันเป็นที่บุญที่กรรม บางคนโทษพ่อแม่ทำไม ให้หนูเกิดมาจนให้ฉันเกิดมาจน บางคนตัดพ้อต่อว่าพ่อแม่ด้วยนะ นี่ค่ะมีแบบนี้ค่ะพี่อ้อยดูดวงมีคนมาพูดบอกว่าพี่อ้อยเอ้ยลูกหนูนะมันพูดยังไงมันพูดว่าทำไมน่ะหนูเกิดมาพ่อแม่ถึงไม่รวยทำไมมาให้หนูเกิดมาเป็นคนจน อ้าวแล้วกัน ปฏิสนธิของพ่อแม่เราไม่รู้ได้หรอกว่าไอเด็กคนไหนมันจะมาเกิดกับเราจริงไหมพ่อกับแม่มันมีผสมพันธุ์กันน่ะแล้วปฏิสนธิที่มันเกิดมา เกิดมาในท้องเรานะ แล้วแต่บุญของเขาเขาเกิดมาเป็นลูกคนรวยนะแต่จริงๆแล้วลูกคนรวยมันน่าจะสบาย แต่ชีวิตมันผกผินอาจจะทำให้เขาต้องล่องละลอยไปจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกยังติดคุกได้อะ ก็เกิดแต่บุญกรรมทั้งที่เขาสร้างมาเขาสุขสบายเขาเรียนสูงแต่ทำไมบั้นปลายชีวิตต้องไปติดคุก เห็นไหมแต่บางคนเกิดมาจนจนพ่อแม่นะหากบหาเขียดให้กินพ่อแม่นะปลูกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อที่จะขายส่งให้เขาเรียนเมื่อเขาเรียนจนจบปริญญา เขากลับมองเห็นคุณค่าที่พ่อแม่เขาส่งเสียให้เขาเรียนมาจนจบ เขาก็ อุ้มชูอุปถัมภ์พ่อแม่ขึ้นมานะคะพ่อแม่ก็อยู่สบายทั้งที่เขาไม่รวยหรอกค่ะแต่ดวงมันพาไปรวยค่ะเพราะความดีของเขาเนี่ยค่ะเป็นศาสตราจารย์เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ยแล้วเขาก็ไต่เต้ามาได้ยศถาบรรดาศักดิ์สูงใหญ่ แล้วเขาก็พาพ่อแม่เขาไปรวยได้ พ่อแม่ก็ยินดีค่ะลูกแบบนี้ก็มีเยอะค่ะเขาเรียกลูกอภิชาติบุตรอภิชาติธิดามาเกิดนะคะถึงเขาจะจนค่ะแต่เขาสร้างความดีเอาไว้สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะมันจะตอบเขาตอบแทนคุณเขานะพร้อมทั้งครอบครัวด้วยนะคะมีเยอะแยะค่ะพี่อ้อยถึงพูด อารัมภบทมานะมองให้เห็นทางธรรมธรรมไม่ใช่ธรรมทางธรรมปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็กระทำด้วยนะคะปฏิบัติธรรมก็คือว่าเราจะต้อง อยู่ในศีลในธรรมนะคะปฏิบัติการทำดีทำชั่วนะก็คือทำไปเหอะนะมีอะไรเราก็ทำไปอันนี้คือทอทหารสระอำทำแล้วทอธงนะรอเรือมอม้ารอเรือรอเรือหันมอม้าทำ ทำทำนะคะ ทำได้ทั้งสองอย่างนะคะไม่มีพิษมีภัยนะกับการทำเนี่ยเราไม่มีพิษมีภัย พี่อ้อยมานั่งนึกนะ คนเราเนี่ยนะมันมีบุญของมันเองมันมีกรรมของมันเองนะติดจรวดค่ะปีนี้ ชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะคะ ติดเทอร์โบค่ะ กรรมดีเนี่ยมันปรากฏยากมากนะคะที่จะประชาชนจะเห็นหรือหมู่ชนจะเห็นแต่กรรมชั่วนะคะขอโทษทีค่ะติดเทอร์โบปุ๊บเลยทันที ไปขโมยเขาไปจี้ปล้นเขาไปฆ่าเขาไม่นานหรอกค่ะบางทีไม่ข้ามวัน บางทีไม่ข้ามชั่วโมงนะก็จับได้ บางทีจะต้อง ค้นหาไปเป็นเดือนๆก็มีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะถ้าหาก คนไหนทำความดีนะความดีไม่ได้ติดเทอร์โบจริงค่ะแต่ความดีเนี่ยนะมันอยู่นานแม้กระทั่งว่าตายไปคนที่ทำความดีนั้นนะก็ยัง สถิตอยู่ในหัวใจของคนที่มองเห็น แต่ถ้าหากกรรมชั่วนะคะ ไม่มีใครอยากจำหรอกอ๋อไอ้นี่ติดคุกเหรอโอ้ให้มันติดคุกไปเลยสมน้ำหน้ามัน คนพูดแค่ว่าสมน้ำหน้ามันก็ไม่จำแล้วค่ะจะไม่จำค่ะเพราะว่าคนไม่ดีเขาไม่จำกันหรอกนะคะ พูดมาเยอะแยะนะคะ <laughs> พูดมาเยอะแยะตะแปะขายหมูนะคะ เอาละนะ วันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะนี่ค่ะฝนตกแล้วค่ะแดดออกถึงสมควรแล้วนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพูดมาก เบื่อนะคะ คนฟังก็เบื่อ แต่คนพูดก็เจ็บคอ <laughs> พี่อ้อยก็พูดได้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่อ้อยก็อยู่ในนี้ซึ่งไม่โดดเด่นอะไรนะคะ คลิปของพี่อ้อยไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะคะ แต่พี่อ้อยก็อยากจะทำไปเรื่อยๆค่ะนะจะได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปของพี่อ้อยจะอยู่ใน YouTube นะคะ เพราะว่าหลายนาทีแล้วค่ะ เฟซบุ๊กเขาจะไม่เก็บค่ะไลน์เขาจะไม่เก็บค่ะ เกิน 5 นาทีเขาไม่เก็บแล้วค่ะ อันนี้มันเกินมาแล้วค่ะนะคะ ก็เลยก็ต้องคลิปเอาไว้อยู่ใน YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะคะ กริ๊ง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 ค่ะ สวัสดีค่ะ